เดี๋ยวเราไปดูตอนน้องแปะทองกันเลยดีกว่า ไปเลย
ปิดที่เท้าก็ได้ลูก ทำบุญปิดที่เท้าก็ได้หนูเอื้อมไม่ถึงปิดที่เท้าค่ะ ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรลูก
นี่อยู่นี่แหละ
ยกมือ
อยู่นี่
อ่าเอาที่แม่เอาที่แม่เอาที่แม่
ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปลอย เอ่อลอยเคราะห์ลอยโศก
ลอยอะไรลูก
รับโชคเสริมดวงนะครับ แล้วก็เราจะไป เอ่อบอก
นี่มานี่อยู่นี่ลูก
ทุกคนเราจะไปเอาอันนี้ก่อน
หนูจะเอาอะไร
เอา
หนูกับน้องวันอะไรวันเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ใช่ น้องกับผมเอ่อวันอาทิตย์เหมือนกัน
ของนายสีอะไรลูก
ของผมสีแดงครับของน้อง ตอนแรกผมพูดผิดผม
จุดตรงนู้นก็ได้นี่ ตรงคานน่ะใช่ไหม
ไปลูกไป
อ๋อ เฉยๆหุ่นเฉย
อันนี้มาจุดตรงนี้ลูก
เนี่ยหนูเอาเทียนไปจุดนู่นน่ะ เอาอันใหญ่ โน่นไปจุด
จุดโน้นมาดิ
หนูมาทางนี้สิคะ มันจะได้ไม่
เร็ว อ่ะ
ถือไว้ถือไว้ไม่โดนไม่โดนค่ะถือไว้
ถือดีๆลูก ติดไหมเนี่ยวันเนี้ย ไหนน้ำฟ้าเสร็จยัง
เดี๋ยวก่อน
อ่าของพี่นายนะไป
แล้วเดี๋ยวน้องนายเทียน
เอาเร็ว
โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาลอยกันแล้วถือใต้ใต้ค่ะ โอเคทุกคนมีแมลงวันหัวเขียวตกลงมาด้วย
อันนี้ว่าไง
เอาเร็วทำเลยเร็ว
ผมจะว่าตรง
ลอยกระทงเทียนครับ
ผมจะไปไม่ใช่เทียน พลาสติก
มันคือเทียน ไปแล้ว
ของหนูไปแล้วค่ะ
อันนี้ของพี่นายเหรอ จะลอยมาตรงสีแดงเลยนะ
ไหน
ไม่ยอมให้เทียนผมดับแน่นอน ได้แล้วผมก็จะ
ของน้ำฟ้าอยู่ไหนลูก
ของหนูน้ำเข้าไปแล้วลูก
นี่ของผมยังไม่เข้าเลย
ไป
ไหนอะ
นี่อันนี้ของหนู จับไปแล้วน้ำมันเข้า
โอ้ น้ำฟ้าบ๊ายบายหน่อยค่ะ
ไปไหว้พระในโบสถ์กัน
ถอดหมวกเข้าโบสถ์ถอดหมวก ฟ้าเข้าโบสถ์ไปไหว้พระค่ะ
นี่ครับทุกคนนี่คือเรื่องราวของพระพุทธเจ้ามั้งนะ
มังนะด้วยนะ
โอ้โหมันน่าจะมันมี
เป็นจิตรกรรมฝาผนังในโบสถ์ ของวัดดอนขนากนะครับ ก็มีร่วมสมัยทั้งแบบเก่าแล้วก็แบบใหม่
อ่าฝั่งนี้น่าจะเป็นตอน ชนะมารนะครับ ก็คือตอนนั้นมีมารมาปลุกอ่าเขาเรียกว่าอะไรพยายามให้พระพุทธเจ้า ตรัสรู้นะครับก็ เอ่อพระแม่ธรณีก็เลยมาปิดไว้หมดนะครับทำให้น้ำท่วม อ่าทำบุญ รวมร่วมทำบุญกระเบื้องอิฐแล้วก็ตัวหนอนครับ
อ๋อ
ไปสร้างโบสถ์ไปสร้างวิหารอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ น้องฟ้าทำบุญวันเกิดลูก คนบอกชื่อว่าทำบุญก็ได้ ขอให้บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลท่วนท่วนรับด้วยด้วยพระเถิด อ่ะให้น้องตีมั่ง เอาตี
เบาเกิน
เบาเกิน
อ่ะตีเลยลูกเองสั่งไปอ่ะอ่ะตีตี
เออ
อีกอีกครั้งหนึ่ง
บ๊ายบายนาย วันนี้มาทำบุญ
ไปเจอกันหลังวัดนะครับ
ครับ
ทุกคนดูมะม่วงสิน่ากินมาก
โอ้ ลูกเบ้อเริ่มเลย
น้อยหน่าก็มีนะเอ้ย น้อยหน่าก็มี
ไหนครับ
น้อยหน่าก็มี
โอ้ น้อยหน่าลูกใหญ่มากเลย
เบิ่มเบิ่ม
โอ้
ทุกคนมาดูแบทแมนไหม อยากเห็นแบทแมนไหม
ไปเราเข้าไปในฟักทองกันดีกว่าไป
ดูแบทแมน
ดูดิฟักทองมีอะไรบ้างนะ แล้วพี่นายเขาดูฟักทองกัน
ฮัลโหล
เข้าไปพ่อมีดอกไม้ด้วย พ่อมีดอกไม้ด้วยนี่
ไหนดอกไม้สวยไหม
อันนี้แตก
แตกแล้วไปดูฟักทองดิ
คนตอนนี้เราต้องก้มต่ำนะฮะถ้าไม่ก้มต่ำคือเราไม่ได้เลย
เข้าไปข้างในก่อนลูกแดดร้อน โอเค เดี๋ยวมา เอ้ย เราเข้ามาในฟักทองเร็ว
ต้องก้มต่ำนะถ้าเราไม่ก้มต่ำ
เร็ว เข้าไปเร็ว โอ้ เข้ามาในฟักทองแล้ว เอ้า เป็นลายไทย ว้าว โอ้มีมักกะลีผลด้วย นะ ไหนครับ ครับ เดี๋ยวพ่อดูก่อนถ่ายก่อน
ฮะ ไปทุก ไปทุกมันเป็นสีนี้
นะ ร้านก๋วยเตี๋ยวในวัดน้องนายลองชิมดิ
โอเคผมเออผมสั่งเป็นเส้นมาม่านี่
ไหน อินเสิร์ตมาหน่อย ปั๊บ ต้องชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะทำบุญด้วยใช่ปะ
มีอาจจะมีให้อาหารปลาบางวัน แต่ตอนนี้แมงวันตกกองคัน
แม่เอ็มกินอะไรเนี่ยแม่เอ็ม อืม น้ำฟ้าอร่อยไหมคะ <laughs>
ผมต้องเขย่าขาตลอด โอ้ย
อร่อยไหมครับพี่นาย
อร่อยครับแต่รำคาญแมลงวันมากเลยทุกคน ให้ทุกคนกินผักกินผัก
อร่อยไหมครับลูกสาว มองกล้อง
เออฉันถ่ายดิ
อะไรอร่อยขนาดนั้น
น้ำซุปมันอร่อย
เดินนำพาไปดูพระเลยลูก
เดี๋ยวเราจะไปดูพระตรงนู้นกัน
แดดร้อนหน่อยนะวันนี้ ไป
เสียดายวันนี้เขาไม่มีให้อาหารปลา อยากให้ลมแรงๆแล้วผมจะต้านลม
โอ้พระสวยมากเลยน้องนาย น้องเรียกแล้วดูน้องนี่มาถึงยัง ยิงมาแล้วเร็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 ว เร็ว แดดร้อนลูกวิ่งไปหาพี่นายไป พี่นายเร็วไปดูพระเร็ว พญานาคเยอะแยะเลย
เขาไม่เขาน่าจะมีสวิงติดนะ
อะไรนะครับ
เขาน่าจะมีสวิงติดนะถ้ามันมีน้ำเย็นๆที่มัน
อืม
แต่ในนี้มันมีปลาสวายด้วยเขาไม่ให้อาหารปลาเลย
ครับทำอะไรลูก
อ่ามันกำลังดูดนมที่เป็นอาหารเม็ดครับ ไม่ใช่นมหรอก เดี๋ยวผมจะให้มันดูดนิ้ว
แล้วก็แล้ว
พอแล้วเอาไปให้ป๊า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 พา
ว้าว น้ำฟ้า ปลาเยอะไหมคะ
เปียกมือหนู
<laughs>
แย่งกินกันแหละ ตัวเล็กมันก็กิน ตัวใหญ่มันก็กินแม่
พี่นายทำอะไรนะ โอ้ ที่วัดมีหมาให้ขี่ด้วย ใช่ไหมน้ำฟ้า ไหนพี่ปิ๊ก
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเข้าถ้ำพญานาคนะครับ แล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็จะกลับบ้านเลยครับ
ครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้า
สวัสดีครับ
ครับพาไปเลย
มาเลย ทางนี้ดีกว่า
อ๋อ เป็นความเชื่อใช่ไหมครับ ไปลูกไป โอ้ พาเข้าถ้ำแล้ว โอ้ เมมทางนี้มีอะไรไหม
เฮ้ยทางนี้มีทุก
ว้าว
เฮ้ยเนี่ยพระพญานาคสีดำ น่าจะเป็นท่านที่เอ่อ
ไป ดูผนังถ้ำมีความระยิบระยับ
อันตรายไม่มีลิง
ไปน้องนาย
เจอกันนะคะ
เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย